สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ C นะครับผม เซิร์ฟเวอร์ที่ ห้าหนึ่งเจ็ด นี่ก็จะเป็นตัวละครของทีมผมณปัจจุบันนะครับผม ก็เซิร์ฟเวอร์นี้ก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะ แต่ตัวละคร <laughs> ก็มีแค่ราชาทะเลนะครับผมที่แบกหลังแอนพอดีมีเกียโรเข้ามานะ ผมก็ยังไม่มีคอเกียโรเกียโรนะ คือคืออยากได้เกียโรร่างแรกกับกับตัวหินปีศาจนี่แหละครับผม โอเค ผมมีตั๋วอยู่ประมาณหนึ่งร้อย ร้อยใบนะร้อยกับอีกเก้าใบ เดี๋ยวสุ่มไปเลยแล้วกันนะครับผม ก็อยากได้ตัวที่อยากได้นะ เกียโรนะครับผม ก็รอบแรกๆน่าน่าจะยังไม่ออกนะ ผมเห็นในเซิร์ฟเวอร์ Japan อ่ะ เพื่อนๆที่สุ่มโบร้อยกันนะ ออกทีละสองตัวสองตัว จริงๆรอบที่ผมสุ่มก็ก็ได้เหมือนกันนะ แต่จริงๆมันเป็นตัวที่นะ อ่าอันนี้ได้บอลทองนะครับผม คือจะว่าไงดี โบลอสอ่ะมันผมเห็นว่า rate ออกดีมาก แต่ตัวละครมันมันเป็นตัวตัวทำ damage กับบอสนะครับผม อ่าในการเคลียร์ด่าน พี วี พี ก็อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ โอเค อันนี้รอบที่สองนะครับผม หวังว่าจะสุ่มสักประมาณ น่าจะแบบสิบ สิบ step อะนะ เพราะว่าอยากได้เกียโรมาก่อนนะครับผม คือทั้งในเรื่องของการผ่านด่านอะผ่านด่านก็ยังไม่ค่อยไหวนะ <laughs> ราชาทะเลแบกอยู่คนเดียว แต่บางทีมันมันอ่ารับ damage จากไอ้ตัวพวกพวก monster ตามด่านไม่ไหวนะครับผม อันนี้ก็ step ที่เท่าไหร่ที่สามนะ โอเค ก็ยังม่วงอยู่นะ <laughs> ตัวอะไรวะ ต้องติดตามน่านฟ้าหรือเปล่านะราชาน่านฟ้านะครับผม ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งเจ็ดนะ เมื่อวานเมื่อวานผมเห็นรู้สึกคุณโปเต้จะไม่ on มา ยี่สิบสาม ชั่วโมงแล้ว สงสัยสงสัยจะชิ่งชิ่งอีกแล้วแน่เลย <laughs> โอเค นี่ step เท่าไหร่เนี่ย step ที่ห้าไหมเนี่ย มันไม่มีบอกเหมือนเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับผม ก็คือเซิร์ฟเวอร์ Japan น่ะในการสุ่มมันก็จะนับให้ใช่ไหมมันจะนับให้เสร็จแล้วก็ได้รับของรางวัลเลย อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น Snake มา อ่ะ Snake ครับผม อ่า ส่วนเซิร์ฟเวอร์ C เราเราจะต้องย้อนกลับไปดูในในหน้ากิจกรรมของมันนะ ถึงจะรู้ว่าเราสุ่มไปเท่าไหร่นะครับผม อ่า ก็จะมีข้อแตกต่างกันหน่อยนึงนะ อันนี้ step ที่เท่าไหร่เนี่ยหกหรือเจ็ดเนี่ย โอเค ก็ยังม่วงอยู่ ตัวอะไร โอ้ เจนอสครับผม มีอยู่คนเดียวเนี่ยที่ที่เหมือนแบบรู้สึกตัวเองไม่มีพลัง <laughs> อ๋อสองตัวนะ เกะกะ โอ้โห กอริลลาไซบอร์กนะครับผม เจนอสมันตามหาไอ้ robot นะ <laughs> ตามหาไซบอร์ก เอ้า ตีห้านะครับผม สุ่มตอนจะตีห้านะ อันนี้ก็อนิเมะลื่นไหลน่าจะไม่มีตัวใหม่ๆมานะ เอ้าเฮ้ย สีทอง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แต่ไม่กระตุกนะเมื่อกี้ อันนี้ใต้ดินนะ เมื่อกี้ผมมองไม่ทันนะ สีทองนี่ทองอะไรวะ ทองทองเหลืองๆหรือทองเข้มๆเฮ้ยทองเข้ม เฮ้ย หินปลุก เกียโรลูกแก้ว มาทำไม <laughs> โอ้ step ที่เท่าไหร่เนี่ย รู้สึกน่าจะเป็น step step ที่เจ็ดแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น step ที่แปดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวสุ่มๆกาดสุ่มให้ครบสิบ step แล้ว คืออยากได้เกียโรร่างแรกนะ ตอนนี้ได้ลูกแก้วมาก็เท่านั้นเนี่ย ยังไม่มีร่างแรกนะครับผม โอเค อันนี้ก็สามเก้ามีกี่ร้อยใบนี้ step ที่เจ็ดนะ ออกไป step ที่หกนะครับผมหิน ไอตัวตัวลูกแก้วลูกแก้ว โอเคนี้ step ที่เจ็ดนะ เดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวไปทวนกัน เดี๋ยวนะ ตอนนี้สุ่มไปทั้งหมด โอเคเจ็ด step จริงๆด้วย ก็ได้รับหินปีศาจมานะ อ่าโอ้ต้องร้อยยี่สิบนะถึงจะได้หินปีศาจอีกลูกหนึ่ง ของเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ Japan น่ะ ถ้าสุ่มร้อยใบนะ หรือว่าสิบ step จะได้หิน <coughs> หินปีศาจสามหินนะครับผม ส่วนเซิร์ฟเวอร์ SEA รู้สึกจะเป็นต้องร้อยยี่สิบจะได้สองนะ แต่ว่าในระหว่างทางก็จะมีโอกาสได้รับนะครับผม แต่เซิร์ฟเวอร์ Japan จะไม่ได้นะ เซิร์ฟเวอร์ Japan มันจะ fix ไปเลย นี่ก็ step ที่แปดเฮ้ยกระตุกไว้ มีตัวอะไรมาใหม่มาเฮ้ยสีทองอีกแล้ว อืมทองไม่เข้ม น่าจะเป็น เอส เอส อาร์ นะ โอ้โหฟันไม่ขาด Atomic Prism นะครับผม เออ มันไม่ออกมาต้นเกมแล้วตั้งแต่เปิดเซิร์ฟอะ <laughs> มาออกอะไรป่านนี้เนี่ย <laughs> ไม่ได้อัพแล้วตัวนี้ โอเค ได้ตัวละครที่ ไม่ได้ต้องการนะ <laughs> อยากได้กิโล เดี๋ยวนะ ดูตัวแดงก่อน ตัวแดงรู้สึกจะมีเกียโรอยู่นะ เอาวะ สองใบ สองรอบ ดูดิ มันจะมากระดวงไหม โอเค step แรกครับ มัดจิงจ้อง มีกระตุก มีกระตุก แต่ว่าต้องเป็นตัวละครที่ผมยังไม่มี เอาสีม่วง ตัวอะไรที่ยังไม่มีนี่ ยุงหรือเปล่าเนี่ย นี่ไม่ใช่ยุงแฮะ ตัวอะไรวะ ไม่รู้จัก อ้าว ซามูไรบูช ตัวอะไรเนี่ย ดาบสว่านเหรอ โอ้ผมเห็นกระตุกนึกว่าจะมีตัวละครใหม่นะ คือยุงผมก็ยังไม่ได้ ไอ้มอมอมอสคิโต้เกิร์ครับผมไอ้กระตุก กระตุกนานด้วย ฮึบ โอ้โห เฮ้ยม่วง ตัวตัวใหม่อีกหรือเปล่าเนี่ย โอ้อาหารมาแล้ว ยุง ยุงร่างแรกนะครับผม คือผมเล่นมาจะเลเวลแปดสิบแล้วผมยังไม่เคยได้ยุงเนี่ยเพิ่งได้เนี่ยครับผม โอ้เศร้าใจ ก็ตอนนี้ก็สุ่มไปครบแล้วนะ แปดสิบ พอแล้ว เพราะว่ามันไม่มีอ่ารางวัลที่ step ที่หนึ่งร้อยใบนะครับผม ตอนนี้ก็มีหินปีศาจอยู่สี่หินนะครับผม ก็เดี๋ยวเอาไว้รอ รอกิโลมาแล้วกัน <laughs> ตั๋วดำผมซื้อไปหรือยังนะ อ๋อเหลืออีกหกใบ ไม่พอร้อยยี่สิบอ่ะ คือได้อีกแค่ step เดียว เอ้ยได้อีกแค่สาม step ไม่พอ โอเค ก็เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปสุ่ม โอเค เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิป Server Japan นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ